กราบสวัสดีทั้งหลายครับผม เอ็น โอ เอ จุด ซที วี ครับวันนี้จะมาทำการลงคลิปเกี่ยวกับเกม Monster Tower Defense ที่หายไปนานครับ ก็หลังจากนี้จะเป็นการเวลาแก้แค้นแห่งการแท้จริง ถ้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยแค่นี้ครับบาย ช่วงที่สอง นี่แค่รอบแรกกูไม่ได้เลือกหมวดผมไม่ได้เลือกหมวดอะไรแล้วแค่ แค่ผมเพิ่งมาปุ๊บไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทันเลือกหมวดเลยเลย ก็เอากูไปหนึ่งเอ๊ะ ทำได้สักดีเลย กระตุกแล้วเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วอาการอาการ เฮ้ยไม่ถึง เหี้ยเว้ยอ่ะ อ่าตัดฉากเข้าเกมครับ ตัดฉากมาทุกคนจะเห็นว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ใช่ครับผมกำลังลงดันอยู่ฮะ <coughs> แล้วอยู่ดีๆจู่ๆก็คำพูดก็ไม่หยุด อ้าว my god คำพูดไม่หยุดนะแล้วมันแล้วมันอยู่แบบนี้นานเลยนะอีกนานเลย รู้ที่บอกพูดบอกไอ้อยู่ <laughs> เพื่อนมึง skip รัวๆเลยเนาะกูไม่ skip อ่ะ หลังจากนี้ผมก็จะฟาร์มเงินครับ อู้ <coughs> เฮ้ยเหี้ยจำ เฮ้ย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  อ๋อผมก็ลืมว่ามันมีอีตัวนี้อยู่ บูม เกือบตายแล้วไงกู ติดไฟด้วยไอ้ที่เกมค้างเกมค้างเกม เอาไว้เด็ เผาเผาเผาเข้าไปเผาเข้าไปเออเผาเข้าไปเออ เออตู้มไม่ตู้มเข้าไปเออตู้มเข้าไปอีกเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปขาดแต่ กูบอกแล้วกูว่าแต่ตอนไหนกูยังไม่รู้เลยนะ ไอ้เหี้ยหมุนค้างเกมดีดิ หมุนค้างเลย ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับบายครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โทษทีครับพอดีว่าผมไม่ได้เอาฉากตอนที่จะแตกนะครับเอามาก็ต้องขอโทษด้วยครับพอดีว่าขายของอยู่โทษทีฮะ ลืม
ขอฝาก ขอฝากเพจอีกเพจหนึ่งนะก็เพจนี้ของก๊อฟนะฮะก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เพียงแค่นี้นะฮะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมด้วยนะครับ